เถาวัลย์เปรียง เถาวัลย์เปรียงจัดเป็นพืชสมุนไพรประเภทเถาเลื้อยขนาดใหญ่ สามารถพบได้ทุกภาคของประเทศ ส่วนใหญ่สรรพคุณทางยาของเถาวัลย์เปรียงจะอยู่ที่ส่วนของเถาลำต้น และราก แต่ขึ้นชื่อว่าเป็นสมุนไพรก็ต้องมีสรรพคุณที่ช่วยได้มากกว่าการแก้ปวดเมื่อยแน่นอน ซึ่งในตำรายาไทยกล่าวว่า เป็นยาขับเสมหะ ช่วยขับปัสสาวะ รักษาโรคบิด แก้อาการหวัด แก้ไอ บำรุงกำลัง แก้เหน็บชา และยังมีส่วนช่วยให้ร่างกายแข็งแรง มีอายุยืนยาวขึ้น 10 สรรพคุณของเถาวัลย์เปรียง ประโยชน์ในการรักษาโรค 1. เถาวัลย์เปรียงมีสรรพคุณเด่นในด้านการรักษาอาการปวดเมื่อยตามร่างกายหรือกล้ามเนื้อ โดยสารสกัดจากลำต้นของเถาวัลย์เปรียงมีสารไอโซฟลาโวน และสารไอโซฟลาโวนไกลโคไซด์ซึ่งจะช่วยในการต่อต้านอาการอักเสบตามข้อและกล้ามเนื้อ จึงทำให้อาการปวดเมื่อยต่างๆ ลดลงจนหายได้ 2. เถาวัลย์เปรียงได้ถูกกล่าวไว้ในตำรายาไทยว่า มีสรรพคุณช่วยรักษาโรคอัมพฤกษ์และอาการกระดูกหัก โดยมักจะนำไปผสมอยู่ในส่วนผสมอื่นๆ เพื่อใช้ถูนวดบริเวณที่มีอาการทุกวันก็จะค่อยๆ ดีขึ้น 3. เถาวัลย์เปรียงมีประโยชน์ช่วยในการเสริมสร้างภูมิคุ้มกันของร่างกายให้แข็งแรง ทำให้ร่างกายรอดพ้นจากสิ่งแปลกปลอมหรือเชื้อโรคชนิดต่างๆ ที่จะเข้ามาทำอันตรายร่างกาย และยังสามารถใช้เป็นส่วนประกอบในตัวยาอื่นๆ เพื่อช่วยให้ร่างกายแข็งแรงขึ้นได้ 4. เถาวัลย์เปรียงมีสรรพคุณดูแลอาการตกขาว ในตำรายาโบราณมักถูกนำมาใช้เพื่อรักษาอาการตกขาวประเภทที่ไม่มีกลิ่นและไม่เปลี่ยนเป็นสีเขียว เพราะภูมิคุ้มกันในร่างกายที่มีมากขึ้นจากเถาวัลย์เปรียง 5. เถาวัลย์เปรียงมีฤทธิ์แก้อาการไข้เป็นหวัด ไอ ทำให้มีอาการดีขึ้นหรือหายเร็วขึ้น และช่วยขับเสมหะออกจากร่างกายได้เป็นอย่างดี 6. ประโยชน์ของเถาวัลย์เปรียงมีฤทธิ์เป็นยาระบาย จึงเหมาะกับคนที่มักถ่ายยาก จะช่วยทำให้ระบบการขับถ่ายทำงานดีขึ้น ลดโอกาสเกิดอาการท้องผูก และยังแก้โรคบิดได้ด้วย 7. สรรพคุณเถาเปรียงนั้นเหมาะกับคนที่ป่วยเป็นโรคต่อมลูกหมาก ซึ่งจะทำให้ปัสสาวะได้บ่อยกว่าปกติ เพราะเถาวัลย์เปรียงมีฤทธิ์ช่วยขับปัสสาวะ แก้อาการปัสสาวะไม่ออก หรือปัสสาวะติดขัด 8. เถาวัลย์เปรียงช่วยบำรุงเลือดได้ และช่วยในกระบวนการสร้างเม็ดเลือดขาว สามารถขับเลือดเสียในผู้หญิง ช่วยในการบีบมดลูก ทำให้มดลูกเข้าอู่เร็วขึ้น 9. เถาวัลย์เปรียงได้ถูกนำมาใช้เพื่อบำรุงกำลัง ทำให้ร่างกายแข็งแรง มีกำลังวังชาที่จะทำงานได้อย่างสบายขึ้น ไม่เหนื่อยง่าย 10. ประโยชน์ของเถาวัลย์เปรียงใช้เป็นอาหารได้ เราสามารถจะนำเอาส่วนของยอดอ่อนใบอ่อน ช่อดอก และผลอ่อนของต้น มาเป็นผักจิ้มกินกับกับข้าว อาทิ น้ำพริกหรือแกงเผ็ด ซึ่งจะทำให้ร่างกายได้รับสารอาหารที่มีประโยชน์จากเถาวัลย์เปรียงอีกทางหนึ่ง จากสรรพคุณและประโยชน์ของเถาวัลย์เปรียงในข้อที่ว่า ช่วยแก้อาการปวดเมื่อย ปวดเอว ปวดหลัง ปวดกล้ามเนื้อได้เป็นอย่างดีนั้น คงจะถูกใจสำหรับคนที่ต้องทำกิจกรรมที่ใช้แรงมาก หรือมีพฤติกรรมการใช้ชีวิตที่ไม่ถูกต้องจนส่งผลให้เกิดอาการปวดปวดเมื่อยๆตามร่างกายอยู่บ่อยๆ ให้สามารถหายได้และกลับมามีสุขภาพที่แข็งแรง และใช้ชีวิตได้อย่างมีความสุขอีกครั้ง จนอาจจะลืมไปเลยก็ได้ว่าเคยเกิดอาการปวดเมื่อยกับตัวเอง หากต้องการศึกษาข้อมูลด้านอื่นเพิ่มเติม สามารถสแกน QR Code นี้ได้ หรือกดลิงก์ที่อยู่ใต้คลิปนี้ เมื่อท่านชมใน YouTube